โอ้ไม่ได้เลยนี่มันแบบมันยังไม่เมียแม่น
เออใครมานอกมา อ่ะ
มีสูตรนะมีสูตรว่าทำไมลุงยิงแม่น
ไหนเฮ้ยทำไมเขายิงกันได้เว้ย
เหรอ
ถือถือดิถือดิ
กูจะบอกให้
ถือ ลองดูดิ เขาใช้เปล่าดีปะเนี่ย
อันนั้นสมมติว่าเป็นแม่ออฟกกอกอ่ะผู้ใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เอา เดี๋ยวตาชาญเดี๋ยวตาชาญจะไม่บอกวันหน้านะเป็นใคร เอามีรองอีกโอ้ย ปู่เป็นใครปู่ยังไม่บอกเลยอันนี้ สมมติว่าเป็นหน้าป้าแตน
มีสูตร เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่ารักเมียโอเคไป
นี่เป็น
ไม่จริงใจรักเขาละสิ
ฮัลโหลทดสอบโลโลโล อ่ะ โอเค อันนี้ซ้อมทุกคนแล้วนะ นะครับซ้อมทุกคนแล้วนะครับ ซ้อมทุกคนแล้ว เอาอย่างนี้เราจะเริ่มแข่งขันจริงขอตัวแทนสีเขียวครับตัวแทนสีเขียวยกมือ นะครับหัวหน้าทีมสีเขียวนะครับนะส่งตัวแทนลุงพล นะครับทีมละสามคน นะครับทีมละสามคน อุ้ย อุ้ย เออถ้าถ้าจะแม่นขนาดนี้ อ่าคุณตาอยู่สีอะไรครับ สีแดงนะครับตาชาญ สีเขียวคนที่สอง
จิมมี่
จิมมี่เรื่องจริง คนที่สามของสีเขียว ออสนะครับส่งตัวแทนเข้ามาสามคนสีแดงเพิ่งได้คนเดียวอยู่เลย อ๋อคนที่สองไทยบ้านนอกเด้อนะครับส่งเข้าประกวดนะ สีแดงคนที่สาม หัวหน้าทีม หัวหน้าทีม
อ้าวใครไปยิงหมาซะแล้ว อ้าวนั่น เขาบอกได้ยิงสูงบอกเหตุยัง
สีแดงคนที่สาม กัปตันดำซิ่งครับผม เอาจุเอาโอ้ยอุตส่าห์ประกาศเนี่ยสีเขียวแล้วก็ยืนยิ้มตรงเนี้ย ลุงวางโอเค โอเค โอเคนะเดี๋ยวนะครับ
อ่าเตรียมให้พร้อม
ทุกคนวางอาวุธก่อนนะครับโอ้ยเดี๋ยว ทุกคนวางอาวุธนะครับ สนามซ้อมนะต้องขออนุญาตบอกว่าสนามซ้อมตรงนี้นะครับนะเป้าก็คือขวดนะ นะครับ ยากไหม เอฟ ซี ทุกท่านยากไหมครับ ยากเหรอ ผมว่าอันเนี้ยง่ายไปลุงพลยิงโดน ตาชาญยิงโดน ผมขอเอ้ยโอ้ยไม่ดีไม่ดี ขออนุญาตย้ายไปสนามจริงฝั่งตรงข้ามครับ นะครับเส้นเขตแดน กลางสนามตรงนี้เหมือนเดิม นะครับเราจะขอเพิ่มความท้าทาย ขออนุญาตเพิ่มความท้าทาย นะครับ
สวัสดีพี่นิสาครับ สวัสดีครับเอ้ย
โอเคนี่คือสนามจริงนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาต พี่พี่ YouTube ขยับออกไปนอกเส้นนะครับเพราะว่าอาจจะมีการกระดอนได้นะครับผมขยับออกไปนอกเส้นถูกต้องครับ ต้องครับสวยงามครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณมากๆฮะ สีเขียวสามคนสีแดงสามคนนะครับ
ได้ตัวแทนครบหรือยังครับ
คุณเลยนะครับ
ตัวแทน
สวัสดีครับ
สีแดงยังเอาครบแล้วครบแล้วลุงวาง
อ่าตัวแทนครบแล้ว
นะครับ ขอขอนักกีฬาทีมสีเขียวยืนเรียงหน้ากระดาน นะครับติดลุงพลเลยครับสีเขียวโอเค อ่าลุงจิมมี่ครับยืน อ่าสีเขียวสามท่านนะครับสีแดงนะครับหนึ่งสองแล้วก็ลุงวางคนที่สามนะครับ โอเคนักกีฬาพร้อมนะครับ
อ่านักกีฬาพร้อมนะครับ
วิธีการ ฟังวิธีการ
เดี๋ยวเราบอกกติกาก่อน
ครับกติกา
นะครับ
นะครับกติกาการแข่งขัน
ครับผม
เห็น ขวดน้ำสองขวดนี้นะมองเห็นไหม อันนี้สีอะไรครับ
สีม่วงนะ
สีม่วง
สีม่วงเป็นตัวแทนของ
มองอย่างนี้เห็นสีม่วงไหม
อ่า เป็นตัวแทนของสีแดงนะครับสีม่วงเนี่ย
สีม่วงอันนี้ผมจะสมมุติว่าให้เป็นคะแนนของสีแดง
อันนี้คือกีฬายิงหมากกระถุนครับผมนะฮะนี่
ครับ
สีแดงต้องยิงขวด
เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ